สวัสดีค่ะ ดิฉันวรรณวิสาทองทา พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ คณะทำงานด้านโรคมะเร็งศีรษะและลำคอโรงพยาบาลมะเร็งลพบุรีได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งจากแพทย์หญิงพิมพันธ์ปานบุญนายแพทย์ชำนาญการรังสีรักษาและมะเร็งวิทยาโรงพยาบาลมะเร็งลพบุรีกรมการแพทย์ได้มาบรรยายและพูดคุยถึงเรื่องการฉายรังสีในผู้ป่วยมะเร็งศีรษะและลำคอนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอพิมพันธ์คะวันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยเพราะว่ามะเร็งศีรษะและลำคอเนี่ยเป็นผู้ป่วยที่พบมากที่สุดเลยในหน่วยงานของเราแผนกรังสีรักษานะคะแล้วก็ทราบว่ามันมีหลากหลายอวัยวะมากในส่วนนี้ แล้วก็การรักษาในรังสีรักษาเนี่ยเป็นทั้งพระเอกพระรองในมะเร็งกลุ่มนี้ด้วย เดี๋ยวคุณหมอจะมาเล่าให้เราฟังนะคะ ในเริ่มแรกเนี่ยคุณหมอช่วยเล่าเกี่ยวกับมะเร็งศีรษะและลำคอหน่อยค่ะว่าหมายถึงมะเร็งในส่วนไหนบ้างคะ
ค่ะก่อนอื่นเรามารู้จักเรื่องมะเร็งกันก่อนนะคะมะเร็งเนี่ยคืออะไรมะเร็งก็คือเซลล์ของร่างกายเราเนี่ยแหละค่ะที่มันเจริญเติบโตมากผิดปกตินะคะนอกจากเจริญเติบโตมากแล้วมันยังจะอยากไปลุกลานอวัยวะข้างเคียงนะคะมันจะอยากที่จะโตต่อไปมันก็เลยไปกระจายไปที่อื่นด้วยค่ะ
อืม
ส่วนมะเร็งศีรษะและลำคอก็คือเป็นมะเร็งที่เป็นบริเวณนี้นะคะ
อืม
ซึ่งแค่บริเวณนี้ศีรษะและลำคอเนี่ยมีมากกว่า30บริเวณเลยนะคะซึ่งเป็นมะเร็งได้นะคะ
อืม อืม
ซึ่งเขาก็จะจัดเป็นกลุ่มๆนะคะอย่างเช่นมะเร็งช่องปากเนี่ยก็คือจะหมายรวมตั้งแต่ริมฝีปากลิ้นเพดานแข็งเพดานอ่อนกระพุ้งแก้มนะคะ
ค่ะ
จนกระถึง ใต้ลิ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอืม
พวกนี้ก็คือรวมเป็นมะเร็งช่องปากค่ะหรือว่าเป็นมะเร็งกล่องเสียง
ช่องปากอืม ค่ะ
ก็คือรวมทั้งบริเวณบนกล่องเสียงนิดหน่อยล่างกล่องเสียงอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นกลุ่มของมะเร็งพวกกล่องเสียงค่ะ
กลุ่มนั้น อื ม
แล้วก็มะเร็งต่อมน้ำลายนะคะมะเร็งจมูกและโพรงจมูก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มะเร็งหลังโพรงจมูก
อื
ค่ะ
ม
อันนี้ก็คือแบ่งเป็นกรุ๊ปๆไปแล้วแบ่งเป็นกลุ่มๆไปแล้ว
ค่ะ ก็จะหลายกลุ่มมากเลย
ใช่ค่ะแค่เป็นกลุ่มนะคะไม่ได้หมายถึง
อืม นี่หลายกลุ่มแล้วแต่ถ้าแยกโรคแยกอวัยวะนี่อีกเยอะมากนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่โดยรวมนี่ก็คือถ้าเข้าใจง่ายๆก็คืออย่างนี้เลยใช่ไหมคะใต้ตาลงมารวมใบหูต่อมน้ำลายลงมาถึงคอไทรอยด์
ใช่ค่ะ ไทรอยด์ด้วยค่ะ
ด้วยกล่องเสียงอะไรคอหงคอหอยทั้งหมดเลยลงมาถึงประมาณนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เราก็รู้จักแล้วมะเร็งศีรษะและลำคอหมายถึงอะไรบ้างนะคะทีนี้อาการที่เราจะสังเกตว่าเอ๊ะเราสงสัยว่าเราจะเป็น มะเร็งศีรษะและลำคอหรือเปล่านะคุณหมอเขามาพูดให้ฟังเนี่ยฉันเป็นไหมมีอาการอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
ค่ะก็อาการก็จะมีแตกต่างกันไปนะคะอย่างที่บอกว่าเนื่องจากแค่บริเวณเนี้ยมันก็มีหลายอวัยวะมากเลยอย่างเช่นมะเร็งในช่องปากอย่างเงี้ยค่ะก็คืออาจจะมาด้วยมีก้อนหรือว่ามีแผลเรื้อรังอย่างเงี้ยได้ อย่างเช่นสมมติคนเป็นแผลที่ลิ้นอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องดูแล้วว่าเป็นแผลเนี่ยเป็นแผลมานานเท่าไหร่นะคะ
อืม อืม
ถ้าเป็นแผลมากกว่า1-2สัปดาห์แล้วมันยังไม่หายสักทีนึงเนี่ย
อืม
ก็ต้องระวังและว่า มีเป็นโรคมะเร็งหรือเปล่าอาจจะต้องไปตรวจเช็คดูนะคะหรือว่าบริเวณอื่นอย่างเช่นกล่องเสียงอย่างเงี้ยค่ะมะเร็งกล่องเสียงบางคนก็อาจจะมีด้วยมาด้วยเสียงแหบเรื้อรังนะคะหรือว่ากลืนแล้วเจ็บ
อื ม อืม
นะคะกลืนลำบากอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ได้ หรือว่าคนที่เป็นมะเร็งบริเวณต่อมน้ำลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีก้อนมีบวมหน้าหูขากรรไกรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมที่คล้ายๆคางทูมอะไรอย่างเงี้ยนะคะบวมแบบนั้น
ใช่ค่ะก็คืออาจจะต้องดูอาจจะต้องไปให้คุณหมอเขาเช็คดูให้อีกทีหนึ่ง
ต้องตรวจละเอียดกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะหรือว่า
อืม
มะเร็งพวก หลังโพรงจมูกหรือว่าเป็นพวกไซนัสพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออาจจะต้องดูด้วยว่ามันมี
ค่ะ
เขาเรียกอะไรเลือดกำเดาไหลหรือมีได้กลิ่นผิดปกติได้กลิ่นน้อยลงอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอาจจะมีก้อนที่คอนะคะ
อืม อืม ค่ะ
มีก็คือมีมะเร็งกระจายไปที่คอและมีต่อมน้ำเหลืองที่คอโตอย่างเงี้ยค่ะก็คืออาจจะต้องดูด้วยค่ะ
อืม ค่ะ อื มแล้วมะเร็งกลุ่มพวกนี้เนี่ยค่ะส่วนใหญ่สาเหตุเนี่ยมักจะเกิดมาจากอะไรอะคะ
ก็ถ้าพูดถึงสาเหตุของมะเร็งเนี่ยสาเหตุของมะเร็งก็คือมีตั้งแต่จากปัจจัยภายในของเรานะคะก็คือ
อืม
ตั้งแต่ genetic เลยนะคะเราอาจจะได้รับยีนใช่ค่ะ
อืมกรรมพันธุ์น่ะนะคะอืม
เราอาจจะได้รับยีนที่มันมีโอกาสที่เป็นมะเร็งมากกว่าคนอื่นมาโดยที่เราอาจจะไม่ได้รู้ตัว
อืม ค่ะ
แต่ว่าตรงนั้นเราก็ไม่สามารถไปแก้ไขอะไรได้เนาะ
อาเราป้องกันไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีถ้ามีปัจจัยภายนอกเข้ามากระตุ้นบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้เรามีโอกาสเป็นมะเร็งมากืขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ ม อย่างเช่น
อย่างเช่นที่สำคัญเลยสำหรับมะเร็งตรงบริเวณศีรษะและลำคอก็คือบุหรี่ค่ะ
อาบุหรี่
บุหรี่นี่เป็นปัจจัยสำคัญมากนะคะ
อืมตัวหลักเลยนะคะ
แล้วก็ ใช่ตัวหลักที่ทำให้เกิดมะเร็งนอกจากมะเร็งศีรษะและลำคอแล้วรวมทั้ง
ทุกมะเร็ง <chuckles> แทบทุกมะเร็งที่เกี่ยวข้องบุหรี่หมากซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเจอแล้วเนาะหมาก
ใช่ อีกหลาย อย่างเลยค่ะเออ ใช่ค่ะก็จะมีแบบ
แล้วในพวกปลาเค็มอะไร
ถ้า ก็จะมีแล้วคือ
อืม
ปัจจัยแตกต่างกันไปค่ะอย่างเช่น
ในแต่ละบุคคล
ใช่อย่างเช่นเคี้ยวหมากอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่เกิดมะเร็งในช่องปากมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นหรือว่าที่บอกว่าพวกปลาเค็มพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกไส้กรอกพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีพวกสารไนโตรซาไมด์อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อืม อืม
ที่พอสะสมนานๆเข้ามันก็มีโอกาสเป็นพวกมะเร็งหลังโพรงจมูกเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ค่ะ อ๋อ หรือพวกตัวก่อให้เกิดแผลเรื้อรังในปากพวกฟันปลอมอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะหมอ
หรือว่า ใช่ค่ะมีส่วนค่ะ
ฟันปลอม หมอเถื่อนหมอที่ไม่ได้มาตรฐานอะไรอย่างงี้ใช่ ไหมคะ
ค่ะการที่เรามีแผลเรื้อรังมีอะไรมากระตุ้นบ่อยๆเนี่ยทำให้ร่างกายเราเนี่ยเหมือนต้องซ่อมแซมตัวนี้บ่อยๆพอซ่อมบ่อยๆเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ร่างกายเราจะผิดพลาดซ่อมผิดพลาดก็เลยกลายเป็นเซลล์ที่มันผิดปกตินะคะแล้วก็เลยกลายเป็นเซลล์มะเร็งได้แต่ว่าก็คืออาจจะต้องใช้ระยะเวลานานหน่อยแหละกว่าที่มันจะกลายเป็นส่วนนั้นแต่ว่า
อืม อืม อืม
ถ้าไม่กระตุ้นให้มันเกิดเลยน่าจะดีกว่าใช่ค่ะ
จะดีกว่าเนาะ
แล้วก็ถ้าสมมติว่า
อืม
นอกจากบุหรี่ที่เป็นปัจจัยสำคัญนะคะกินเหล้าก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งแล้วที่ยิ่งมาบวกกันแทนที่1บวก1จะเป็น2ไม่มันอาจจะเป็น3-4เท่าเลยนะคะ
ค่ะ กินเหล้า อ๋อจะทวีคูณไปอีก
ใช่ค่ะ
อืมค่ะรวมถึงพวกการดัดฟันแฟชั่นด้วย อะไรก็ตามที่ก่อให้เกิดแผล
ที่มัน ใช่ที่มันไปรบกวนที่ทำให้
เรื้อรังกระตุ้นบ่อยๆอืม
ร่างกายเราเนี่ยต้องซ่อมบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะพอซ่อมบ่อยๆมันก็พลาดได้แล้วก็
ทั้งนั้นเลยค่ะหลีกเลี่ยงอะไรได้หลีกเลี่ยงนะคะสุข
ใช่ค่ะ
อนามัยสุขบัญญัติของเราทำตามปกติดีที่สุดนะคะอย่าไปทำนอกเหนือจากนั้นนะคะแล้วพอเราเป็นแล้วนี่เรามีการรักษาอะไรบ้างคะ
ค่ะการรักษามะเร็งโดยทั่วไปนะคะก็คือเริ่มต้นเลยเราอาจจะต้องดูก่อนว่าเป็นมะเร็ง ตำแหน่งไหนนะคะมีระยะไหนมีกระจายไปที่ตำแหน่งไหนบ้างหรือเปล่านะคะเพราะว่าการรักษาแต่ละ
อืม ค่ะ อืม
ตำแหน่งแต่ละระยะเนี่ยมันแตกต่างกันนะคะ
อื ม
ถ้ามะเร็งศีรษะและลำคอเนี่ยเราก็จะประเมินก่อนนะคะว่ามันผ่าตัดได้หรือเปล่านะคะอยู่ตำแหน่งที่ผ่าตัดได้นะคะ
ค่ะ
เราก็ จะผ่าตัดออกก่อน แต่ถ้าสมมติว่าอยู่ในตำแหน่งที่ผ่าตัดไม่ได้
อืม
อย่างเช่นหลังโพรงจมูกอย่างเงี้ย
อืม
เราผ่าตัดไม่ได้อยู่แล้ว เราไม่สามารถไปคว้านออกได้อย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
เออก็คือการฉายแสงเนี่ยคราวนี้เราก็จะเป็นพระเอกแล้ว
เราจะเป็นพระเอกแล้ว
ใช่ค่ะเออ
ค่ะ
ในการที่ฉายแสงแล้วก็ให้ยาเคมีบำบัดเพื่อหวังที่จะรักษาโรคให้หายไป
อืม หายขาดเลยใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะ
ก็จะมีการ รักษาโดย การผ่าตัดเป็นหลักก่อนแล้วก็อาจให้ยาเคมีเสริมแล้วก็การฉายรังสี
ก็ ใช่ค่ะ ก็ ใช่ค่ะก็คือการรักษาของมะเร็งก็คือส่วนมากก็คือ
อืม
ประมาณนี้ก็คือมี
สามอย่างหลักๆนี้แหละ
ดูว่าก็คือ 3อย่างหลักๆก็คือผ่าตัดฉายแสงให้ยาเคมีนะคะ
อืม
ก็คือขึ้นอยู่กับระยะขึ้นอยู่กับ ว่าเป็นตำแหน่งไหนนะคะแล้วก็อีกอืย่างหนึ่งก็ขึ้นต้องขึ้นกับคนไข้ด้วยนะคะ
อ ม อืม
สุขภาพของคนไข้เป็นยังไง ทนการผ่าตัดได้ไหมทนการฉายแสงหรือว่าให้ยาเคมีไหวไหมนะคะ
อืม อืมอย่างอายุมากๆหรือว่าสภาพร่างกายอ่อนเพลียมากก็ต้องพิจารณากันอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ว่าอาจจะไม่ได้ตามหลักเกณฑ์เดิมและอาจจะต้องขึ้นอยู่กับสภาพคนไข้อีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะเพราะว่าการรักษามันก็มีผลข้างเคียงนะคะ
อา อื ม
คุณหมอและคนไข้ก็คือจะคุยกันนะคะเพื่อประเมินนะคะว่า ว่าเนี่ยคุณหมอมีแผนการรักษาแบบนี้นะคะแล้วคนไข้โอเคไหม
ค่ะ อื
นะคะ
ม
เราก็คือจะมีการคุยกันก่อนเนาะเพราะบางทีเราหวังให้โรคหายขาดแต่คนไข้ทน
<chuckles> ไม่ไหว
ผลข้างเคียงไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องแชร์กัน
อ๋อ ค่ะทีนี้ถ้าเกิดเรามาถึงขั้นตอนที่ต้องได้รับการฉายรังสีแล้วค่ะในโรงพยาบาลมะเร็งของลพบุรีของเราเนี่ยถ้าเราจะต้องมาฉายรังสีนี่เรามีขั้นตอนกันยังไงบ้างคะแล้วให้คุณหมอช่วยอธิบายในเรื่องการฉายรังสีของเราหน่อยค่ะ
ค่ะ พูดถึงการฉายแสงบางคนก็จะเริ่มกลัวแล้ว
กลัวกลัวกลัว
<laughs>
ผ่านมาเยอะเลยทุกอย่างเคมีผ่าตัดแต่พอถึงฉายแสงนี่กลัวกันไป ปฏิเสธกันไปก็หลายรายนะคะ
ค่ะก็คือส่วนมากที่มาเจอก็คือ ไม่เอาไม่ฉายแสงเขาบอกว่ามันไม่ดีเขาบอกว่าฉายแสงแล้วมันแพร่กระจายค่ะถือว่าเป็นจำเลยของสังคมมากเลยโดนคำถามนี้มาเป็นประจำเลย
<laughs> มันจะแพร่กระจาย ค่ะ จริงไหมคะ ไม่จริงใช่ไหม <chuckles> ค่ะ
ค่ะก็ขอแก้ตัวนิดนึงคือเนื่องจากว่าฉายแสงเนี่ยมัน มีหลายแบบก็คือหมายถึงว่าจุดมุ่งหมายในการฉายเนี่ยมีหลายแบบนะคะ
ค่ะ
ก็อย่างเช่นหนึ่งฉายแสงเพื่อหวังหายขาด
ค่ะ
หรือ2ฉายแสงเพื่อประคองอาการ
ค่ะ
ยังมีคนไข้บางคนอย่างเงี้ยค่ะที่ทำอย่างอื่นไม่ไหวแล้วผ่าตัดก็ไม่ไหวแล้วให้ยาเคมีก็ไม่ไหวนะคะก็คือเราอาจจะต้องฉายแสงเพื่อประคองอาการนะคะเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ ประคองอาการ
บางคนกลุ่มเนี้ยเขาทำอย่างอื่นมาไม่ไหวแล้วอ่ะก็เลยต้องมาฉายแสงเพื่อประคองอาการเพื่อให้ก้อนมันยุบลงคือเขาเป็นแย่แล้วแล้วมาฉายอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วเขาก็อาจจะแย่ลงด้วยตัวโรคนะคะเราก็เลยโดนแบบว่าฉายแสงแล้วมันทำให้แย่ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วเราไม่ค่อยไม่คงไม่เคยคงไม่มีใครนะคะที่อยากทำให้คนไข้แย่ลงหรอกเนาะ
อืม ใช่ใช่ อื ม อื
ของเราก็คือเพื่ออย่างที่บอกว่าอันนี้ก็คือฉายแสงเพื่อประคองอาการก็จะมีค่ะของเรา
ม อืม
แต่ว่านอกจากฉายแสงเพื่อประคองอาการแล้วเพื่อหวังให้คนไข้เนี่ยปวดน้อยลงแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
ของเราก็ยังมีโอกาสเป็นพระเอกในบางโรคนะคะ
อืม
ที่สามารถฉายแสงให้ยาเคมีแล้วคนไข้สามารถหายขาดได้
หายขาดเลยอืม
บางโรคนี่เราเป็นพระเอกคนเดียวเลยอย่างเช่นมะเร็งกล่องเสียงเล็กๆอย่างค่ะในระยะ1 ระยะที่2อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอืม อ๋อค่ะ
เราสามารถฉายแสงอย่างเดียวเลยทำให้คนไข้หายขาดได้นะคะ
อืมไม่ต้องผ่าด้วย
ไม่ต้องผ่าด้วยนะคะถ้าเป็นระยะแรกๆนะคะ
มีทางเลือก ใช่
เพราะฉะนั้นถ้ามีอาการ
รีบเลย
รีบมาดีกว่าค่ะ
รีบเลยนะคะรีบ
แล้วเราก็ยินดีที่จะรักษาในระยะแรกๆอย่างเงี้ยค่ะมันจะได้มีโอกาสหายขาดมากขึ้นค่ะ
ใช่ มีโอกาสหายขาดนะคะ
ดีกว่าที่มาแบบว่าก้อนใหญ่ๆแล้วมาฉาย แล้วก็คือฉายได้แค่ประคองอาการอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ แล้วก็มีในเรื่องการป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำหลังผ่าตัดด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะสำหรับบางโรคอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นมะเร็งหูคอจมูกซึ่งเราวันนี้เราพูดถึงมะเร็งศีรษะและลำคออย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
บางโรคที่เราที่ผ่าตัดไปแล้ว
อื
ก็คือแต่ว่ายังมีโอกาสกลับมาเป็นซ้ำอยู่มีโอกาสกระจายไปต่อมน้ำเหลืองเนี่ยค่ะเราก็จะฉายครอบคลุมนะคะ
อืม
เพื่อป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำค่ะอันนี้เราก็คือเป็นตัวช่วยเสริม
อืม เป็นตัวช่วย
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วฉายรังสีนี่ใช้เวลาระยะเวลานานไหมคะ อ่า
ก็
อย่างคนไข้บอกว่าจะมาฉายรังสีต้องมาอยู่นี่เลยไหมคะหมอหรือว่า ยังไงต้องฉายกันกี่วันคะนานแค่ไหนคะต้องลางานไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ฉายแสงถ้าฉายวันหนึ่งเนี่ยไม่นานนะคะต่อวันก็คือเหมือนเราไปอยู่ในห้อง
ค่ะ
เหมือนคล้ายๆเราทำเอกซเรย์อย่างเงี้ยค่ะเออแล้วก็คือนอนนิ่งๆเนาะ
เอ็กซเรย์ แป๊บหนึ่ง
ให้เครื่องฉายอะหมุนฉายรอบตัวอย่างเงี้ยค่ะสักแค่ประมาณ15ถึง30 นาที
ค่ะอื ม ครั้งหนึ่งแป๊บเดียวแต่กี่ครั้งคะ
ใช่ค่ะ <laughs> แล้วก็คืออาจจะนานนิดหนึ่งถ้าหวังหายขาดอย่างเงี้ยค่ะก็คือบางโรคนี่ก็คืออาจจะถึง30ถึง 35 ครั้งเลย
<laughs> แต่กี่ครั้งคะคุณหมอ ค่ะ อ่า ขึ้นขึ้นอยู่กับจุดหมายของเรา
ใช่ค่ะหรือว่าแบบว่าส่วนมากก็จะประมาณ25-35 ครั้งนะคะถ้า
นะคะ ถึง 35 ครั้ง
หลังหวังหายขาดนะคะเออแต่ว่าถ้าบางคนแค่ฉายเพื่อประคองอาการเพื่อให้ก้อนยุบลงบ้างเพื่อปวดน้อยลงบ้างอย่างเงี้ยค่ะก็คืออาจจะฉายแค่ประมาณ5-10 ครั้ง
อ๋อ ค่ะ ยุบลง ค่ะ 5ถึง 10ครั้งอื
ค่ะ
ม
ซึ่งฉายแสงเนี่ย
แล้ว ค่ะ
เราต้องฉายทุกวันต่อเนื่องกันไปนะคะยกเว้นเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดราชการเนาะ
ค่ะ หยุดเสาร์อาทิตย์นี่หยุด
หยุดเสาร์อาทิตย์ไม่ใช่ว่าหยุดให้คุณหมอพักนะคะ
อาได้ค่ะ
หยุดให้
คุณคนไข้แอบถามว่าให้คุณหมอพักเหรอคะแต่จริงๆแล้วคือ
<laughs> เราคือหยุดให้เนื้อเยื่อปกติของเราเซลล์ปกติของเราเนี่ยได้พักบ้างเพราะเวลาฉายเนี่ยเราไม่ได้ฉายแค่โดนก้อนมะเร็งเฉยๆเราฉายโด้น
ค่ะ ค่ะ ให้เขาได้พัก ขางๆมีแอบโดน้บ้าง
ขางๆแอบโดนบ้างเราก็ต้องให้เขาพักนิดนึงค่ะ
อืมไม่งั้นก็ไม่ไหวด้วยกันเลยใช่ไหมคะ
คนเราก็ต้องพักค่ะ <laughs> เซลล์ปกติก็ต้องพักนิดนึง
<laughs> ใช่ให้คนไข้ได้พักด้วยนะคะ แล้วขั้นตอนของเราถ้าเกิดเราได้รับการส่งตัวมาฉายรังสีแล้วเรามาพบคุณหมอเราจะมีขั้นตอนในเริ่มแรกเราจะมีคุณหมอจะให้เราทำอะไรบ้างคะ
ก็เริ่มแรกเลยเราก็คืออาจจะต้องตรวจร่างกายประเมินก่อนว่าเป็นระยะไหน
อื
แล้วก็คุยแผนการรักษากับคนไข้นะคะหลังจากคุยเสร็จว่าเราจะฉายแสงและเราก็คือมาเริ่มขั้นตอนการฉายก็คือ
ม ค่ะ
อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวนี้ก็คือฉายเป็น 3D เป็น3มิติขึ้นไปนะคะทำให้ผลข้างเคียงมันน้อยลง
อืม ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยเราฉายเป็น 2D นะคะ
ค่ะ
ก็คือใช้เป็นเอ็กซเรย์
ก็คือเป็นสองมิติ
เป็น2มิติเอ็กซเรย์ดูแล้วก็คือ
ขีดเส้นบนหน้าเหรอคะ
ขีดเส้นใช่ค่ะขีดเส้นบนหน้าจะเห็นหน้าดำๆคนก็จะกลัวผลข้างเคียงมากนะคะ
หน้า ดำๆอา
แต่ปัจจุบันเนี่ยก็คือเราใช้เป็นอย่างน้อยก็คือเป็น 3D ขึ้นไปอยู่แล้วนะคะ
ค่ะเป็นสามมิติขึ้นไปแล้วของเรานะคะ
โดยที่ขั้นตอนเราก็คือจะก็เริ่มจาก1วางแผนการรักษา CT Simulator นะคะ
ค่ะ
ก็คือคนไข้จะทำหน้ากากนะคะเฉพาะตัวของคนไข้เลยนะคะ
อืม
เราจะไม่ต้องมาขีดเส้นตรงหน้าแล้วเราจะขีดเส้นบนหน้ากากแทน
อื
นะคะหน้ากากเนี่ยก็คือเป็นหน้ากากเฉพาะตัว
ม ค่ะ
ของคนไข้เลยนะคะ
ดูแลผิวหนังง่ายขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าเราต้องการให้ฉายตรงกันทุกวันนะคะตำแหน่งถูกต้องทุกวันนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต่อไปพอเราทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะคะ
อืม เสร็จ ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยเนี่ยคนไข้ก็กลับบ้านได้ละคราวนี้มาเป็นงานของคุณหมอและ
อา
งานของนักฟิสิกส์และนะคะคุณหมอก็จะเอาภาพเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เนี่ยค่ะ
ค่ะ
มานั่งดูนั่งวาดเป็นร้อยๆรูปอย่างเงี้ยค่ะมานั่งดูว่าก้อนเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้าง
อืม ค่ะ
มีกระจายไปต่อมน้ำเหลืองหรือเปล่าเราต้องฉายคุมต่อมน้ำเหลืองตรงไหนบ้างนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็อวัยวะข้างเคียงวาดไปว่าอวัยวะข้างเคียงอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะคะแล้วก็
ให้หลีกเลี่ยงใช่ไหมคะอืม
ใช่แล้วเราก็เสร็จแล้วเราก็จะ ส่งให้ฟิสิกส์การแพทย์ต่อ
ค่ะ
ว่าเราต้องการรังสีที่บริเวณก้อนเท่านี้นะคะ
อืม
อวัยวะข้างเคียงโดนน้อยๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะบอกเขาแล้วก็นักฟิสิกส์ทางการแพทย์
อื ม ค่ะ
เขาก็จะคำนวณมาให้นะคะอาจจะใช้โปรแกรมคำนวณนะคะ
อืม
ให้ได้ตามที่คุณหมอต้องการนะคะแล้วเราก็จะมาเลือกแผนการรักษา
อืม
ว่าโอเคไหมแผนไหนดีที่สุดนะคะว่าโดนก้อน
อื ม
มะเร็งเยอะที่สุด
ค่ะ
โดยที่ โดนอวัยวะข้างเคียงน้อยที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็พอเสร็จแล้วหมอก็อย่างที่บอกว่าคุณหมอก็จะเอามาเลือกแผนการรักษาแล้วก็เสร็จแล้วก็ส่งกลับไปให้นักฟิสิกส์ทางการแพทย์ต่อนะคะ
ค่ะ
ว่าแผนแบบนี้ฉายแสงได้จริงไหม
ค่ะ
ตำแหน่งถูกต้องไหมอย่างเงี้ยค่ะมานั่งทำ
อื ม
QA อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นถึงจะค่อยเริ่มฉาย
เริ่ม
ค่ะ
เริ่มแล้ว เริ่มฉายแล้วก็อย่างที่บอกว่าต่อเนื่องกันกี่ครั้งก็ว่าไปตามจุดมุ่งหมายที่เราต้องการ
ใช่ค่ะก็คือ
นะคะ ระหว่างทางก็อาจจะมีการ ขยับบ้างปรับหน้ากากบ้างถ้าได้ผลดียุบเร็วใช่ไหมคะ
ก็ ซึ่ง เราก็จะต้องก็คือ คนฉายนะคะห้องฉายอะค่ะ
ค่ะ อืม
ก็จะดูทุกวันนะคะว่าตำแหน่งตรงไหม
ค่ะ ค่ะ
หน้ากากเนี่ยมัน เขาเรียกว่าอะไรล่ะยุบมัน
รวมไหมพับไปไหมหน้าบวมไหม
รวมไหมคับเกินไปไหมค่ะบางคนอะก้อนโตขึ้นหน้ากากใส่ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าบางคนก้อนยุบลงจนหน้ากากหลวมเราก็อาจจะต้องมานั่ง
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วางแผนการรักษาใหม่ทำหน้ากากใหม่นะคะเพราะว่าเราต้องการให้การรักษาที่ดีที่สุดนะคะตำแหน่งตรงนะคะ
อืม ค่ะ อืม อืม ระหว่างทางเราก็จะประเมินกันแล้วเราก็จะได้พบแพทย์กันอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งประเมินโดยคุณพยาบาลประเมินผิวหนังประเมินอาการกันอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งจนจบการรักษาแล้วเราก็จะนัดตรวจติดตามกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับผลของการรักษาในนั้นๆเนาะ ในวันนี้เนี่ยเราได้รับความรู้มากมายเลยไม่ว่าจะเป็น โรคมะเร็งศีรษะและลำคอหมายถึงตรงไหนบ้างนะคะ อย่างที่บอกตั้งแต่ใต้ตาลงไปใช่ไหมคะ ไปถึงคอเลยนะคะ การรักษาในโรคกลุ่มนี้มีอะไรบ้าง การผ่าตัดเคมีรังสี รังสีรักษาเป็นพระเอกในโรคอะไรบ้าง เมื่อฉายรังสีมีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะคะ เราได้ความรู้มากมาย ซึ่งเราจะสามารถเนี่ยนำไปดูแลตัวเอง ไปสังเกตตัวเองว่า เป็นหรือยังนะ ไปตรวจนะคะ ไปตรวจพาคนใกล้เคียงไปตรวจถ้ามีอาการที่น่าสงสัยรีบไปตรวจนะคะ รีบไปตรวจหากพบเป็นมะเร็งไม่ต้องตกใจค่ะ ตอนนี้เรามีโอกาสรักษาหายขาดวิวัฒนาการเราดีมากนะคะ รีบไปพบแพทย์ใกล้บ้านของท่านไปตรวจและรักษา หากไม่แน่ใจกลัวคุยกับคุณหมอเฉพาะทางก่อนใช่ไหมคะ ฟังก่อนว่าแผนการรักษาเป็นยังไงอย่าเพิ่งหนีไปนะคะ เรามีโอกาสหายขาดได้นะคะ ในวันนี้เนี่ยทางคณะทำงานด้านโรคมะเร็งศีรษะและลำคอเนี่ยขอขอบคุณแพทย์หญิงพิมพันธ์ปานบุญเป็นอย่างมากเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้เราแล้วหวังว่าจะได้รับเกียรติในการมาบรรยายในครั้งต่อๆไป และคุณหมอจะฝากเราติดแอบติดค้างในเรื่องของ ผลข้างเคียงใช่ไหมคะ
ก็ ใช่ค่ะ
เรารักษาหวังหาย หวังประคับประคองแต่เราจะมี ผลข้างเคียงระหว่างทางด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็มะเร็งศีรษะและลำคอนะคะการฉายบริเวณนี้ก็ค่อนข้างมีผลข้างเคียงพอสมควรนะคะ
ค่ะ
มีผลข้างเคียงยังไงบ้างนะคะ น่ากลัวจริงๆหรือเปล่าแล้วปัจจุบันเนี้ยวิวัฒนาการการฉายแสงเนี่ยมันดีขึ้นจนผลข้างเคียงลดลงอย่างไรบ้างนะคะเรามาติดตามกันใน EP หน้าละกันนะคะ
ใน EP หน้านะคะ ค่ะสำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ